คุณชนคุณมีธุระอะไรผมก็มาหาคนของผมไงแต่เท่าที่ผมทราบพนักง,งานของที่นี่ก็คือคนของที่นี่ไม่ใช่คนของใครทั้งนั้นดูคุณเนี่ยจะรักพนักงานคุณเป็นพิเศษเลยนะครับผมว่าผมไม่จําเป็นต้องตอบคำถามของคุณนะการคุณออกไปผมเดียวนี้ปล่อยก้านก้านจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นละ่ะ แล้วผมก็ไม่สนใจเลยนะว่าคุณจะเป็นใครแต่คุณจะพาพนักงานของที่นี่ไปไหนมาไหนตามใจชอบไม่ได้ทั้งนั้นเดี๋ยวคุณก็รู้แน่ว่าผมเป็นใครผมจะให้คนที่นี่ไล่คุณออกคุณจะได้ไม่มีสิทธิ์คิดว่าพนักงานที่นี่เป็นคนของคุณคุณคิดว่าคุณทําได้คุณก็ทําสิเพราเอค่ะคุณโชนคุณเลิกทาตัววุ่นวายแบบนี้สักทีได้ไหมคะด้านขอร้องเลยนะ ผมมีเรื่องต้องคุยกัคุณจริงๆครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะแล้วคุณต้องไม่มาวุ่นวายที่นี่อีกครับการพี่วุิการขออนุญาตอีกครั้งนะคะการรับรองว่าคุณโชนจะไม่มาวุ่นวายที่นี่อีกเลยค่ะนะคะ แล้วคุณจําไว้ด้วยนะถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นอีกผมให้รปภจับคุณโยนออกไปข้างนอกแน่นปล่อยนะครับชนอมองอะไรกัเล่าไปทำงานสิโตออยูุ่่นโอ้ย